3 คู่ 3 ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลมากับรายการเทพบอลนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมาไม่เห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและวันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่บอลบูเดสลีกาเยอรมันกันเลยเป็นคู่สตุ๊ตการ์ทครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางไฮเดนไฮม์นั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าเป็น head to head ที่เป็นเกมเจ้าบ้านเท่านั้นครับเจอกันมา4เกมหลังสุดเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ชนะไปทั้งหมดครับแต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ทางสตุ๊ตการ์ทเปิดมาบังคับชนะ2ประตูดูเยอะมากๆครับแต่เราต้องยอมรับว่าทางสตุ๊ตการ์ทเอง6เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไป5นะครับเสมอไป1ฟอร์มดูโดดเด่นอย่างมากกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างไฮเดนไฮม์ครับ6เกมหลังสุดเดี๋ยวไม่ชนะใครเลยโดยการที่แพ้ไป4ครับเสมอไป2ฟอร์มโดยรวมก็แยกกันนะฟอร์มดูคนละทางกันเลยครับสวนคนละโลกกันเลยแต่ต้องบอกว่าในเรื่องลำดับณปัจจุบันครับสตุ๊ตการ์ทเขาก็ต้องการอยู่ในพื้นที่ top four เพื่อไปบอลยุโรปอยู่แล้วนะครับผมในการที่เขาชนะนัดนี้แต้มจะแซงดอร์ทมุนด์ไปเป็น6คะแนนเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าสตุ๊ตการ์ททำได้แน่นอนครับ1ประตูมีให้เห็นครับรอแค่ลุ้นประตูที่2ว่าจะมาไหมแต่ผมมั่นใจว่ามาแน่ๆครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสตุ๊ตการ์ทได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ครับไปบอลที่ลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับเป็นคู่คิโรน่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเรอัล เบติสนั่นเองนะคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางคิโรน่าบุกไปเยือนเบติสนะก็จบเสมอครับคิโรน่าเนี่ยก็ฟอร์ม drop ลงเรื่อยๆครับโดยการแข่งขัน5เกมณปัจจุบันนี้นะครับผมโดยการที่ชนะไป2ครับแพ้ไป3โดยการแพ้แอตเลติกบิลเบาครับแพ้มายอร์กาแล้วก็แพ้เกตาเฟ่ครับแต่ที่เขาผ่านมาได้ก็เป็นในเรื่องของโอซาซูน่าและก็ราโยเบียโกโน่นั่นเองแต่ส่วนมากครับการที่เขาผ่านมาได้ก็คือเกมในบ้านครับเราต้องยอมรับว่าคิโรน่าเกมในบ้านมาตรฐานดีมากครับโดยการเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเกมในบ้านเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้ให้กับมาดริดก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่เลยกลับกันกับในเรื่องของทางเรอัล เบติสครับ5เกมหลังสุดครับชนะไป1เสมอไป1แพ้ไป3ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่ครับและยิ่งเกมไปเยือนถามว่าดูดีไหมชนะ2เสมอ1แพ้ไป2เนี่ยโดยการที่2นัดหลังสุดครับไปแพ้แอตเลติโกมาดริดและก็แพ้ราโยเบโกโนก็ต้องยอมรับว่าเกมไปเยือนของทางเบติสเองก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานที่ดีพอครับแล้วก็ทางคิโรนาครับตอนนี้อยู่อันดับที่3ของลีกครับจากการที่เต็งแชมป์คือว่าตอนนั้นคือเขาเก็บคะแนนได้แบบรัวๆเลยครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีจุดผิดพลาดบ่อยในช่วงหลังนี้ในเรื่องตัวนักเตะที่ไม่เพียงพอแต่นักเตะตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วและอย่างคือเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมองว่าทางคิโรนาวันนี้ยังไงก็เปิดบ้านชนะได้แบบใสๆครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางคิโรนาอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นโอลิมปิก มาร์กเซยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางปารีส แซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น head to head ที่ทางปารีส แซงต์แชร์กแมงที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับโดยการแข่งขันกันมา2เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของปารีสครับชนะรวมไปถึง7-0ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของทางมาร์กเซยเอง2นัดหลังสุดเพิ่งแพ้มาหมาดๆครับแต่ต้องยอมรับว่าเกมในบ้านของทางมาร์กเซยครับโดยการแข่งขันมา19เกมหลังสุดทุกรายการของมาร์กเซยเนี่ยเกมในบ้านนะครับไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวครับโดยการที่เสมอไป6และชนะ13ฟอร์มโดยรวมมาตรฐานดูดีมากๆครับกลับกันกับปังปารีส แซงต์แชร์กแมงครับ5เกมหลังสุดชนะไป3ครับเสมอไป2และเกมไปเยือนครับก็ต้องยอมรับว่าปารีสเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มาตรฐานดีมากๆโดยการแข่งขันมา11เกมหลังสุดนะครับผมไม่แพ้ใครเลยนะโดยการที่ชนะไป8เสมอไป3ครับและยิ่งตัวความพร้อมครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนะครับผมในเรื่องแนวรุกแอบดูดีกันทั้งคู่ครับแต่ว่าทาง ปารีส แซงต์แชร์กแมงอาจจะขาดไปนิดหน่อยครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับก็ต้องยอมรับว่าปารีสดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ว่า เมื่อไหร่ที่มันเป็นเกมในบ้านของมาร์เซยครับที่มีมาตรฐานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครในบ้านเลยเนี่ยผมมองว่ามาร์เซยวันนี้ก็จะไม่แพ้อีกแต่เรื่องกระแสก็แอบเปิดมาเบาครับวันนี้ผมมั่นใจว่าโอลิมปิกมาร์เซยจะไม่แพ้ในบ้านอย่างแน่นอนครับด้านนี้ผมมั่นใจว่ามาร์เซยดูยังไงก็ได้ยิ้มหวานอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางโอลิมปิกมาร์เซยได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะครับผม 3 ลีกเลยใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมาไม่เห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ